4 2 2 6 2 4 8 เป็น
มา
20
2 4 8 เป็น 20 น้องผู้ใดเด้พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่าวแอเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวแอไซบุรีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มื้อนี้ก็ ไอ้ถือโอกาสพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าว่างๆเวียกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าเดินทาง มาหา น้องสาวแอพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ น้องสายไหมพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่ามื้อนี้ก็เป็น สะพานบุญอีกหนึ่งมื้อเนาะก็ให้ทั้งไอ้ แฟนหมู่ของแฟนบ่แอพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่ประเทศ USA พี่น้องเนาะ ก็คือว่าแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ ฝากเงินมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะก็เลยว่า ไอ้ว่าแอมันนี่ก็ ว่างแล้วก็ออกมาพอดีแถวเซโนพี่น้องก็เลยว่า แวะมาหาน้องเบิ่งแต่ว่าแต่ละเทื่อน่ะบ่แอมาหาน้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นแบบ น้องบ่ค่อยอยู่แบบนี้นะคันเว้าถึกเว้ามันก็ขอโทษขออภัยพี่น้องคือน้องอะบ่ค่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่แอมากะแบบ เสี่ยงมาคือเมื่อก่อนนะเพิ่นสิมีโทรศัพท์เฮาโทรหาติดต่อหากันนะมันก็ง่ายพี่น้องเนาะเวลาน้องอยู่เฮือนบ่อยู่เฮาก็จังฮู้ว่าน้องอยู่หั้นนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เสี่ยงมาพี่น้องเนาะก็เดินทางมา ก็ใกล้จะฮอดบ้านเพิ่นแล้วพี่น้องก็เลยไปเปิดกล้องก่อนบอก FC เนาะก็เลยซื้อข้าวซื้อของมื้อนี้หลายอย่างพี่น้องเนาะมื้อนี้หลายอย่างเติบพี่น้องเนาะก็ เห็นนั่น หมู่ของแฟนว่าเนาะอยู่ ต่างประเทศเนาะหรือว่า USA พี่น้องเพิ่นก็ ไอไปเห็นอยู่คลิปอื่นเนาะเพิ่นก็เลยว่าให้บ่เป็นสะพานบุญให้เนาะก็เห็นน้องสายไหมเพิ่นก็ ทั้ง จ้อยดำแห้งเลยว่าข้าวกินบ่มีพี่น้องเนาะบัดนี้นะบ่ก็เลยซื้อข้าวสารมาให้50กิโลนะเดี๋ยวนี้ก็แพงพี่น้องเอ้ยก็700,000 700,000ถ้วนมาซื้อน้องสีในบ้านนั่นน้องสายไหมนะมันชื่ออยู่อัน ดงพุง ดงพุงเนาะพี่น้องเอ้ยดงพุงนี่แหละ ก็ซื้อน้องสีเขาเนาะสอบมัน700,000เนาะเพิ่นสีขาย ก็ซื้อแล้วก็เฮาก็มาเปิดคลิปกำลังเย็น ก็บ่ไกลจะบ่ให้เปิดคลิปในจากเฮือนน้องเนาะก็สิไปเสี่ยงเบิ่งว่าน้องอันช่วงนี้มันก็3-4โมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ น่าจะอยู่เฮือนหรือบ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะไปสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เดี๋ยว สบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็จัดสุดใหญ่ สุดโตน้อยลามาให้มื้อนี้นะ กินฮอดบ่ กินฮอดหลาย หากลับไปโรงเรียนมื้อแรกไปละ
โดย
กินข้าวยังมื้อนี้ จักบ่ พี่น้องถ้านั่นเบิ่งบ่อยนั่นก่อน ถ้าเสียงบ่ค่อยได้ยินก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไอ้ ไมค์บ่แอมันเสียนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันใช้งานบ่ได้เนาะ
เป็นสี่
ฮะหมักระเบิดนะหมักระเบิดเท้านะเสียแล้ว มื้อนี้นะอ้ายนะ กับอันหมู่แฟนอ้าย เพิ่นได้ซื้อข้าวสารมาให้เจ้า50โลไปหน่อยเนาะ นี่ นั่นล่ะ แล้วก็ซื้อ ปลาตลาด ข้าวบ่
หนึ่งข้าว
ข้าวให้หน่อย แล้วก็ แตงกวาให้หน่อยเนาะ แตงกวาแล้วก็ ถั่วฝักยาวหน่อยละ อันนี้ ไอ้ถ่ายแล้วไอ้เอามือเด้ <laughs> เราไปเราไปแล้วก็ข้าวผัดเนาะเราไป ข้าวผัดเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมาให้หลานได้เด้อ <laughs> หยอกหยอกหยอกเลยอยากกินข้าวยัง
ยัง
ยัง หอมไม่ได้ ชิ้นหมูได้ชิ้นหมูไม่ได้นะ ชิ้นหมูโลหนึ่งพี่น้องโลหนึ่งกะ75,000 กีบพี่น้องเอ้ยกะ ตกอยู่100กว่าบาทเนาะพี่น้องเอ้ย กะ อันนี้เป็นของ อ้ายแล้วก็ของแฟนอ้าย เนาะเปิดผมรู้มันยังไง ฮะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยแดดมาตอนแรงเนาะ นั่นเพิ่ง FC บ้างแล้ว ใส่ได้บ่ งามบ่เฮ้ย เบิ่งยืนดู ใส่ได้บ่นี่ สิบ่ใหญ่โพดบ่เอ้ยสิบ่น้อยโพดบ่นี่หันหน้าสิ ว้าว โอเคพอดี พอดีบ่จู้บางหญ้าไปน้องเอ้ยเพราะว่าเดินโรงเรียนน้องนะบางหญ้าหลายเนาะ เบิ่งตัวนี้เบิ่ง บ่าวซื้อเกิบมาให้อ่ะบ่ฮู้ว่าสิผิดพลาดบ่บัดนี้ เก็บใส่ไว้ใส่โรงเรียน นี่ไปน้องเอ้ย เนาะเห็นบ่ <laughs> สองกล่องให้น้องเอ้ยเนาะ ใส่มันด้วยละ
อย่าง มัน
นี่มันเป็นอันนั้นมันนะ
กัดมัน
แม่นอันเพิ่นใส่ลองซื้อ มาลุกยืน เร็ว พอดี หักอันนี้อยากงานพอหน่อยแล้วนะ ตัวสายมัน ตีนคือดำแท้เฮ้ยนักเรียนจังไดวะตีนดำแท้อาบน้ำอยู่บ่เนี่ยนะ
อาบ
อาบบ่ ว้าว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งแล้วก็สุดตัวนี้เนาะ บ่แม่เลือกสุดนะตัวนี้มันสิมีอันคล้ายๆเพิ่นเอิ้นอหย่างก็เน็กไทเนาะพี่น้องเอ้ย
มันขัดตีน
คัดบ่เบิ่งตัวนี้ก็สิมีเน็กไทเบิ่งให้ละ มันจะมีแบบ นักเรียนคล้ายๆนักเรียนญี่ปุ่นหันมาพี่หันมาพี่โอเคนี่นะ
คือมีการ์ตูน
สมมติตัวนี้มันเบ้าคนละแบบตัวนี้มันเสียนั่นตัวนี้มันจะมีอันเน็กไทด้วยกาลวัตเนาะ กาลวัตภาษาลาวเฮาพี่น้องเลยนั่นลมพัดปิวทุกอย่างไว้หมดแล้ว ยามันพี่น้อง พอดีเนาะพอดีน้องพี่น้องเลยกะสองสุดกะคนละแบบกันแต่ว่าสไตล์กระโปรงกะอันเดียวกันพี่น้องไอ้คอเสื้อแต่ว่า ตัวนี้กะ ไอเป็นตุ๊กตาให้น้องเนาะตุ๊กตามาให้น้อง เพราะว่าตัวนี้นะเป็นมันก็อีกสไตล์หนึงก็งามให้น้องเนาะแบบนี้นะ เวลาขึ้นปอใดแล้วปีนี้
ปสอง
ปสอง อ้าวสู่หลานชายอ้ายบ่ได้บาท หลานชายอ้ายสิไปมอแล้วปสี่ปห้าล่ะ หลานบ่เอ๋พี่น้อง เบิ่งบ้าไปเอาอันกระเป๋ามาให้ ถุงยางมาให้โอ้ย เอาบ่ได้ ใส่แล้วพยายามซักได้ล่ะเด้อ
เลย
ถ้าว่าเจ้าบ่ซักมันเปื้อนไว้เด้ เหงื่อก็เข้าตาพี่น้องขอโทษว่า บ้าวก็เจ็บตาอยู่ นั่งลงงามๆมาเนี่ย พ่อจะไปใช้มันเนี่ย
ไป จักบ่ฮู้
บ่ฮู้
ไปโรงเรียนบ่เห็น
ไปโรงเรียนบ่เห็นเลย จอนเขียนเชื่อคือนักเลงแท้ๆพี่น้อง ลูกกันพ่อจ้อยเพิ่นนี่นะ เนาะ นักเลงแท้มันกับปันฟาดครับบ่ไปโรงเรียนนี่นะ ตีผู้ชายบ่
ตีใช้
ตีบ่
ตี
บ่
ตีเก่ง
ตีเก่งบ่ จับคอเสื้อเลยเป็นบ่
โดย
จะไปเฮียนเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ เขาตีขึ้นบ่แพ้เขาได้ เนาะ ไอ้น้องเอ้ยตีอีหลีหรือบ่หรือว่าหยอกครับบ่าว
บ่ได้ตี
บ่ตีว่าหยอกซื่อ
ยันบา
ยันบาป แต่ว่า เป็นได้เรื่องเห่าเรื่องหยังเฮา
ยัง
ยังคือเก่า ทรงผมพี่น้องเอ้ย แต่น้องก็เป็นคนนั่นอยู่เบิ่ง ทรงหยังอันนี้นะ
ส่ง ผม
ทรงผมทรงหยังเขาเอิ้นนะ
จ้ะ
บ่
ผม
ทรงอันผู้บ่าวอันผู้สาวยิกแม่บ่
ถ้าเห็นเจ้าแล้วเห็นเขาเห็นเจ้าเอาเพื่อมาแล้วก็คุ้มๆแล้วก็เอาไก่ลงแล้วก็มันใหม่
นั่นบ่อ๋อเบิ่งคลิปบ่าวอยู่บ่
เดี๋ยว
เป็นในโทรศัพท์ตอนนี้บ่มีใช้เลยแม่นบ่ล่ะ
บ่มีมันแตก
มันแตกมาละ บ่าวก็มาหาหลายเทื่อกับเจ้าบ่อยู่เฮือนหั้นนะเนาะก็บ่ค่อยได้เจอกันกับน้อง สายไหมพี่น้องเอ้ยพอแอมาแต่เทื่อน้องบ่ค่อยอยู่นี่เนาะบางทีน้องไปหันไปนี่น้อยล่ะเนาะ ก็ ไอ้ เจ้าเขียนปึ้มบ่เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว
เจ้าเขียนปึ้มแล้ว
เดี๋ยว
มื้อนี้เฮียนหยังมื้อนี้นะ
เรียนหนังสือ
อันนี้อ่านว่าจังไดนี่นะ ภาษาลาวบ่นี่นะ
วิชาภาษาลาว ที่22
บทที่22ละหากเปิดเฮียนมือเดียวบทเฮียนฮอนฮอนอัน บทที่22ละ เอ้ยยะ แม่นบ่เฮ้ย
บ่จัก
แม่นวันที่1บ่มันนี่นะ
วันที่1
มือหยังอันนี้นะ ไม่หยังนี่นะเปิดโรงเรียนใหม่บ่เจ้าสิเขียนบ่สิว่ะ
ดู ตรงนี้มาหากันเลยเยี่ยมกันนี้
ก็ได้เรียนมานี่เนาะทางบ้านบ่คือกันพี่น้องเอ้ยนี่ตัวหนังสือน้องเห็นบ่ <laughs> มันเขียนสอพี่น้องเอ้ยเขียนดินสอเนาะใช่ล่ะเขียนอันนี้บ่
โดย
นี่ดินสอพี่น้อง เฮ้ยบ่ได้เขียนกระดานเขียนสอนแล้วมันเนาะ
โดย
ปึ้มนี้มีจักหัวแล้วในปึ้มเนี่ย
ไปหัว
มีหลายบ่
โดย
เขียนพยายามเขียนมันงามไม่ล่ะนะ เออไอ้ซื้อมาให้นี่
ขอเฮา
พ่อเจ้าบ่ FC บ่ได้ซื้อมาฝากบ่
บอก ตุ่มกระเบิดแล้วตัวมันเป็นหัวเป็นเก็บแล้วนี่นะ มีทั้งนี้ เงินกระเบิด
เงินก็หมด เฮ็ดจังได๋ซะบัดนี้นะ
จ้ะ มันคือสูงแท้
เอ้าจะมักส้นย่องบ่แม่นบ่
ก็มาก
มักบ่ส้นย่อง เอ้าเจ้าก็ถือไปโรงเรียนกับเคลื่อนนางงามแหล้วย่างจากเฮือนได้นะ
ยันลบยันผลิตยันแขะ
เล็ก จะใส่เครื่องกันไปกับแตะบ่
เลย
ฮะ แสดงว่าในกระเป๋าเจ้าได้มีแต่ปึ้มสามหัวนี่บ่
เลย
จะได้หลายบ่
ได้หลาย
ได้หลายได้หลายต้องเรียนเก่งๆได้
เลย
แล้วก็ทุนการศึกษาก็ตั้งใจเรียนเด้อ
เลย อยากเชื่อให้เป็นอยู่
เรียนให้เป็นอยู่เล่าบางส่วนต้องใส่ด้วยเนี่ย เล่าดู
2 2 2 4 2 2 6 2 4 8เป็น20
มา 2 4 8 เป็นเช้า น้องผู้ใดเด้พี่น้องเอ้ย2 4 8เป็นเช้า ชี้หัวจะดอกบาวกันนะ ในคู่ได้สอน ฮะ
ให้กูได้
บ่ นั่นแหละจากได้ปึ้มเลยล่ะไป2 4 8เป็นเช้า
2 2 4 2 2 6
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเร็ว
2 2 4
2 1 2
2 1 2 2 3 4
2 2 4
2 2 4
เออบ่แม่น2 3 4
2 3 4
2 4 8
2 4 8เป็น20
บ่แม่น2 50
2 5 10
2 6 12
2 5 2
2 6 12
2 6 12
อีหล่าต้องตื่นแต่เช้าแล้วตื่นแต่เช้ามาแล้วก็มาเรียนหนังสือเด้อ
เลย
เจ้ายังเล็กยังน้อยหรือว่าค่ำมาก็เรียนเด้ออีพ่อเอ้ยเรียนจั่งใดจั่งใดหรือว่าพ่อบ่ค่อยมีเวลา
เลย
สอนบ่อยล่ะ
เลย เขาอาบน้ำเขาก็อาบเองขี้หู
อาบเองแม่นอาบน้ำเป็นสาวแล้วจักปีแล้วตอนนี้บอกดู จักปีแล้ว
ถาม
เท่านี้เท่าไหร่บอกเบิ่งบอกอีกทีดู
อันนี้
เท่านี้ เท่านั้นนะเท่าไหร่นะ
จ้ะ
จักเอานับดูนับดูนับนิ้วดู นับดู
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดละ แปดมันคือจังซี่จ้ะ แปดบ่ <laughs> แปดมันก็ต้องจังซี่ เจ็ดหากับ7 ปี 7 ขวบไปน้องไง7 ขวบเต็มเพราะว่าวันเกิดเพิ่นชุกินี่ก็มาจัดให้เพิ่นแล้วพี่น้องไงเนาะไปนะ
อยากกินเค้กอีก
อยากกินเค้กอีก ไปวันเกิดอันบ่าวเด้อวันที่9เนี่ยนะ9 กันยาไปบ่
ไป ขี่ยังไป
บ่ฮู้เลยลุยให้บ่าวมาหับเอาบ่
หับเอา
หับเอาไปกินเค้กบ่
เลย
จะมาเบิ่งบ้านบ่แอนำบ่
เลย บ้านจะ พา
ไก่ได้บ้านอายนะ
ไกลบ่
ไก่
ไกล
จากบ้านเจ้านี่ก็ไอประมาณ เกือบ40 กิโล จากบ้านเจ้าไปหาบ้านเบา
ไกลน้ำมันบ่พอ
แม่น้ำมันบ่พอบ่าวเมื่อก็ได้ซุกเอา <laughs> ซุกเอา กะบ่มีหยังหลายพี่น้องไอ้กะ มื้อนี้กะ มาหาน้องเนาะกะเป็นสะพานบุญแล้วกะบ่ได้หยอกน้องก็ดนไปน้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาหาน้องแล้วก็หยอกน้องแน่พอหายคิดถึงพี่น้องเนาะหายคิดฮอด ก็เพราะว่าก่อนจะได้เจอกันเพราะว่าบ่าวก็บ่ค่อยว่างอีหลายช่วงนี้เนาะ แล้วก็ ติดธุระหลายเลย บวนเอาเวลามาอยู่นำบ่
จะมาเฮิงโพด
จักเดือนนั่นบ่ได้เจอกันนะ
สามนี่
ซ้ำนี่ ตาย10 เดือนบ่ ฮอดนะ ก็ว่าง2-3 อาทิตย์นี่บ่จัก
มีแต่บ่เตียงมาหา
บ่เตรียมมาหาบ่
บ่เตียงกระเบา กระเบาจัน
บ่จัน เฮ็ดจังได๋จ้ะบัดนี้ แล้วก็แม่บุญก็บ่ได้มาหาบ่
บ่
เป็นจังไดลืมแล้วบ่
ลืม
ลืมแล้ว ลืมลูกสาวแล้วบ่แม่บุญฝากบอกคลิปไปลูก มาหาลูกสาวหน่อยเด้อแม่นะ
สาวเด้อ
แม่บุญก็บ่มาหาเนาะ
บุญบ้านนาและแม่บุญบ้านป่า
แล้วแต่เจ้าแล้วผู้ใดเป็นแม่เจ้าวันนี้นะแม่บุญบ้านป่าบ่หรือแม่บุญบ้านนา
แม่บุญบ้านป่า
แม่บุญบ้านป่าเนาะคือแม่ฮักของน้องสาวพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพอน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะแต่เก่านะเพิ่นสิโทรหาแบบนี้นะ บางคนหรือว่าบางยูทูบเบอร์ก็แบบ เฮาสิมาโดยตรงก็เสี่ยงมาพี่น้องเสี่ยงมาแล้วก็น้องบ่อยู่แม่นบ่ โอ้คือบ่โทรหาบ่าวนะฮะ
โทรศัพท์บ่มี
อ่า คันโทรหา
แต่บ่ซื้อให้
บ่ซื้อบ่ บ่าวก็บ่มีเงินหลายคันบ่มีเงินหลายสิซื้อให้อยู่นี่นะ คัน <coughs> ถ้าหน้ากันสมมุติว่ามี FC หรือว่าผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้บ่าวเนาะ เดี๋ยวนี้นะเครื่องประมาณ ไอ้ 8-9 แสนก็มีแต่ว่า1 ล้านกีบพี่น้องเนาะก็ ไอ หรือว่า1,000 กว่าบาทพี่น้อง1,000 กว่าบาทก็นี่ก็ได้อยู่พี่น้องประมาณ1,400 1,500ก็ได้พี่น้องเพราะว่าเครื่องมือสองก็สิได้อยู่พี่น้องเนาะก็ให้น้องติดต่อ
เป็นคิวบ่ จะผ่านโทรศัพท์
เดี๋ยวนี้นะมันมีอัน เครื่องมือสองก็มีแหละมันก็สิบ่ทนปานใด
ล้านหนึ่งบ่
<coughs> ประมาณล้านหรือว่า8-9 แสนที่เน่าเลยนะจะเปิดเข้าเฮือนได้บ่
ได้
ไปก็บอกว่าหลายใหญ่ห้างพอพี่น้องเนาะก็หายคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องเอ้ยข้าวนี่ก็ไว้ปั่นพ่อกินแมลงเด้อข้าวผัดทะเลที่เจ้าอยากได้ล่ะ
เลย เลย
บ่แม่นสิคือมื้อนั้นบ่เปิดออกมาแล้วมันเป็นอัน บ่มีกุ้งเนาะ เนาะภาวนาให้มีกุ้งเนาะ
เลย
บ่สั่งกัน ข้าวผัดทะเลมาให้พี่น้องนะสองกล่องไว้กินกับพ่อตอนแรงได้ล่ะเด้อ
เลย
ป่านี่ก็ให้พ่อ ใส่ขี้ตากแดดไว้ให้เจ้า ปิ้งไปกินโรงเรียน ชิ้นหมูก็ หรือว่าปั่นอาปั่นหยังกินก็ได้เด้อ
เลย
มักถั่วมักเขียมักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เพิ่นก็อยู่น้ำอาน้ำหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ใช้น้องสายไหมอวยพรให้ทั้ง หมู่แฟนอ้าย เฮ็ดจังไดเก็บนี่ก่อนนะเก็บก่อน นะพนมมือขึ้นอีกละ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
แฟนหมู่แฟนบ่าวแอ
เป็นหมู่เบาแอสีซื้อเสื้อสีซื้อ
เข้ามาให้
ข้าวให้ลูกแล้วก็
โดย
ขอให้ดีไม่แห้งแล้วก็ความเจ็บจะได้ความไข้ให้มีสาธุ
สาธุบ่าวได้ค่ะอวยพรให้บ่าวนะ
ขอให้เจ้าดีไม่แห้งความสุขหลายๆให้มีทั้งมีแล้วก็ให้มีเงินหลายๆรวยๆแล้วมีทอง
สา
สาธุ
ธุอีหล่าก็เช่นกันเด้อขอให้ผู้ใหญ่เมตตาและเอ็นดูเจ้าเนาะตลอดตลอดไปให้เจ้าก็เป็นเด็กดีให้สายตาผู้ใหญ่เพิ่นได้ฮักแพงเนาะถือว่า เจ้าสิทุกข์ยากลำบากต่อหน้าไปเพิ่นก็ แนมเห็นเจ้าน้อยล่ะเนาะ เวลาเห็นบ่ยามเจ้าบ่มีหยังบ่มีข้าวกินนี่บ่าวก็ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ซื้อมาให้บัดนี้นะ
เจ้าคูหู
ก็ยัง หือ
เจ้าคูหู
ไอ้ผู้ใหญ่นะเพิ่นเบิ่งอยู่ช่องอื่นแล้วเพิ่น มาให้บ่าวแอเป็นสะพานบุญให้อีล่ะ ค่อย อ้ายก็เลยย้านเจ้าอดข้าวนะก็เลยฟ้าวซื้อมาให้เลยหั้นนะ ย้านเหลือแต่แข้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่แข้วอะไรยิ้มเด้อ อมข้าวจะบ่เดี๋ยวนะ
อย่า
ยาแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อยากบอกอมลาย
บ่มหลาย
แก่นเขียวเหลือง
ตะวันมาตอนนี้อะน้องแบบแก้มตุ้ยๆได้พี่น้องเนาะกินข้าวหลายบ่ กินข้าวยังแต่ละมื้อน่ะ
กินข้าวกับลาบซีน
งานบ่าวก็ยังกินแก้วอยู่ซุมื้อ ปั่นบ่าวกินดีกว่าลาบชิ้น
อาซะ
เนาะ เออบ่าวชิ้นหมูบ่ บ่าวชิ้นหมูเด้อ ป่าเลยอะป่าให้เจ้าเอาเนาะ สุดท้ายแล้วเอาแบ่งกันเนาะ <laughs> หยอกไปน้องเอ้ยหยอกหยอกไปโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่อยไซบุรีกับน้องสายไหมกะ ฝากไอ้ถึง FC เนาะที่มีกำลังใจเรามีกำลังซับไอ้ พอเพียงอยากไอ้มาส่ง
เจ้าคือหล่อแท้
หือ
เจ้าคือหล่อแท้
หล่อบ่
หล่อ
โอ้ยได้สิมีเงินให้พี่น้องไป
เจ้าคือมีอยู่ต่างประเทศไทยวันนี้คือหล่อแท้ ไปเอาผัวฝรั่งโลด
<laughs> ว้าว ผัวฝรั่ง
เอาผัวฝรั่งเจ้าจังหล่อเนาะ
โอ้ บ่าวในหน้าผัวฝรั่งโอ้ไปบ่าวเป็นผู้ชายสิเอาผัวจังได๋ซะ
อ่ะก็เอาผู้หญิงเอาผู้หญิง
อ๋อเอาผู้หญิงตั้งเอาผู้หญิงฝรั่ง โอ้ยบ่าวมีแฟนน่ะ ลูกครึ่งไทย
เอื้อยอะ
หือ
เอื้อยอะ
บ่บอกแหล้วแล้วสิพามาให้เบิ่ง
เอื้อยอะ
หือ
เอื้อยแล้วชื่อหยัง
บ่บอกบ่บอกบ่พาบอก แต่สิพามาแล้วให้เจ้าถามอ่ะเด้อ แฟนอ้ายน่ะเป็นลูกครึ่งไทย
แล้วบอกคนไทยบอกคนลาว
แม่เอ้ยแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนลาวแบบนี้นะ
ว่าอะไรจ้ะ
ฮะ
อะไรเละเละ
อะไรนะ
อะไรเละเละ
<laughs> จักว่าอย่างน้องเว้ยพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยกะ มื้อนี้บ่อยไซบุรีก็ต้อง กราบขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจบุญและก็ทั้ง หรือว่าหมู่แฟนว่าไอ้ร้านน้องหมู่กันเนาะก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเช่นกันนะก็ขอให้เพิ่น ไอ้หาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะพี่น้องเอ้ยก็ขอให้เพิ่นเงินทองหลั่งไหลนองเข้ามาเต็มกระเป๋าเพิ่นให้เพิ่นเหลือกินเหลือใช้เนาะที่ว่า เพิ่นมีจิตใจบุญกุศลที่ว่าได้มาช่วยน้องพี่น้องเนาะให้น้อง ไอ้ มีข้าวอยู่ข้าวกินกับประคับประคองน้องเพิ่นกะไปหลายเดือนเติบพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปซาบุรีต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
สบายดี
บ๊ายบายจุ๊บกันไว้เจอกันดน พี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะลืมปิดคลิปเนาะบ่อยากจะเอาเงินไอ้ให้น้องเพิ่นเนาะไว้ติดโตพี่น้องเอ้ยกะ เหลือจากซื้อข้าวซื้อของเนาะก็หลายสิ่งหลายอย่างนะกะเงินจากผู้ใหญ่เพิ่นให้มากะหมดแล้วแต่ว่านี่กะแบบเป็นน้ำใจบ่อยเนาะกะ ให้น้องสายไหม100,000กีบพี่น้องเนาะ
ขอบใจ
ให้จังได๋เอา
ขอบใจเด้อ
ไอ้ลายไว้ซื้อหยัง
ซื้อข้าวกิน
หลาข้าวได้เบาซื้อมาให้แหละป้านสิกินหมดโอ้กิโลเท่าเพิ่นนี่นะ
อาจจะบอกให้ซื้อยังจ้ะ
ซื้ออัน นายเจ้าจะกินก็ได้หรือว่าซื้อซอซื้อบิ๊กก็ได้หลาย
จะบอก โดย
เนาะโดยเอาไว้ซื้อกินโรงเรียนประหยัดมื้อละ 5,000กีบหมดบ่
บ่เบิด
บ่หมดเนาะ เอาโอเคพี่น้องเว้ยกะ สิได้อำลาพาจากพี่น้องเว้ยก็ไว้เป็นน้องไอ้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของบ่าวแอร์ซาบุรีพี่น้องเนาะก็ให้น้องไว้ซื้อกินไปโรงเรียนพี่น้องเว้ยประหยัดใช้ได้ล่ะเด้อ
โดย
เพื่อ สิได้เงินแสนกีบก็เติบหนึ่งได้หลาย อยู่บ้านเมืองเฮาเพราะว่าข้าวของแพงเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้เนาะ เงินแสนเก็บกะไปซื้อหันซื้อนี่กะ ซื้อหมูยังบ่จุบโลหนึงพี่น้องเนาะต้องได้ตื้มอีก
แพงจักพัน
25,000ต้องได้ตื้ม25,000ถึงได้จุบ โลนึง75เนาะได้เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย